วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย หก นาฬิกาวันนี้ถึง หก นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ทางด้านภาคกลางค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ และภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และสตูลค่ะ และทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ